อาการของความดันที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิต อย่างเช่น การปวดศีรษะ เลือดกำเดาไหล หรือการหายใจถี่ขึ้น และมีปัจจัยที่ทำให้เกิดความดัน ไม่ว่าจะเป็นอายุที่มากขึ้น เชื้อชาติ ประวัติทางการแพทย์ของครอบครัว อย่างเช่นว่าครอบครัวของเรามีประวัติการเป็นความดัน เราก็อาจจะเป็นด้วยได้ เราสามารถมีวิธีป้องกันได้ง่ายๆ ด้วยตัวเองที่บ้าน โดยเครื่องวัดความดันโลหิต อัตโนมัติ สามารถวัดได้ง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเสียเวลาเสียค่าเดินทางไปที่โรงพยาบาลบ่อยๆ เครื่องวัดความดันโลหิต พร้อมค่าออกซิเจนในเลือด ยี่ห้อ Creative Medical รุ่น PC-900 พร้อมเสา ใช้วัดความดันโลหิตและอัตราการเต้นของชีพจร และค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดได้รับมาตรฐาน CE IEC 606011 ทางบริษัทเรา PNC medicalcare จำหน่ายอุปกรณ์การแพทย์สำหรับผู้ป่วยผู้สูงอายุ สถานพยาบาลแบบครบวงจร สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ